สดีครับคุณอั๋นครับ
สวัสดีครับพี่เคนโด
สำเร็จแล้ววันนี้แต่ก่อนที่จะสำเร็จเนี่ยนะฮะทราบมาว่าก่อนที่จะเจอแว็กเนี่ยจากพ่อค้าส้มตำแล้วมันมาเจอWAGGROUP ได้ยังไงฮะ
ได้ยังไงใช่ไหมนึกครึ้ม search งานออนไลน์
ครับ
ครับ
กี่ปีมาแล้วฮะที่ search
โอ้โหประมาณ10กว่าปีประมาณ12 ปีถูกต้อง
10กว่าปี พอเข้ามาเจอเนี่ยเขาสอนอะไรเราเขาช่วยอะไรเราจนวันนี้คุณอั๋นประสบความสำเร็จขนาดนี้
ก็เลยรู้สึกว่าที่นี่มันเป็นระบบระเบียบมากๆแล้วก็มีการต้อนรับเราอย่างดี
ครับ
ก็ได้มาลงทะเบียนเข้าลงทะเบียนไป training งานอย่างเงี้ย
ฮะ
เราไม่เก่งอินเทอร์เน็ตนะเราใช้โทรศัพท์เนี่ยก็งูงูปลาปลาอย่างเงี้ยครับ
แว็กสอนแบบจับมือทำตั้งแต่เราไม่เป็น
ถูกต้อง ใช่ครับ
จนเราเป็นแล้วเราสามารถถ่ายทอดความสำเร็จให้กับผู้อื่นได้ด้วยความสำเร็จเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ใช่ ผลลัพธ์ที่มันเกิดเนี่ยอันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงอาทิตย์แรกเพราะว่าอาทิตย์แรกเนี่ยเขาสอนเราขายของขายปลีกได้จริงๆอะนะ
ครับครับ
ขายแบบออนไลน์เลย
ขายออนไลน์ปุ๊บแบบชิ้นแรกขายเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยฉันขายได้
ใช่ครับ มันตื่นเต้นใช่ใช่
ด้วยเหรอ มันตื่นเต้นด้วยใช่ไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะพอมันมีชิ้นแรกมันก็มีชิ้นที่2 3 4 5จนกลายเป็นยอดขายที่สูงมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเห็นคุณอั๋นพูดแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเพราะมันคือความจริง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
100%
ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับอยากเข้ามาทำออนไลน์อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองบ้าง
โอเคได้การเนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับที่ไม่ว่าจะอายุเยอะอายุน้อยนะครับหรือว่าคุณทำอะไรไม่เป็นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสอนตั้งแต่ขั้นเปิดคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ปิดคอมพิวเตอร์เราสอนกันตั้งแต่ตอนแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยณปัจจุบันนี้อยากฝากทุกคนเนาะเพราะว่าออนไลน์ปัจจุบันนี้มันเยอะมากจะมีทั้งคนที่แบบทำจริงบ้างนะครับแล้วก็ไม่จริงบ้างใช่ไหมครับแต่สำหรับที่นี่ครับเราต้องบอกเลยว่าเราสอนคุณค้าขายปลีกจริงๆที่เป็นรายได้ครับที่มันเข้ามาจากผู้บริโภคจริงๆที่ไม่ใช่แค่แบบ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ตัวแทนจำหน่ายเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่WAGGROUP
อ่า ฮะ
ให้คุณแบบนี้ได้นะ
เป็นครอบครัวเดียวกับ WAGGROUP ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณความสำเร็จขอบคุณ Success Story ที่มาถ่ายทอดกันในรายการให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณอั๋นนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญพูดคุยกันนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ